เรื่องเล่าของแอลลี่หญิงสาวที่ทำงานด้านการตลาดในบริษัทแห่งหนึ่งวันหนึ่งเธอได้ไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับว่าถ้าผู้หญิงดื้อดื้อดึมกับผู้ชายเกิน ยี่สิบ คนมีแนวโน้มว่าจะขึ้นคานถาวรซึ่งเธอมีมาแล้ว ยี่สิบ คนและด้วยความที่เธอไม่อยากขึ้นคานเธอจึงต้องตามหาแฟนเก่าของเธอและให้โอกาสพวกเขาแก้ตัวอีกครั้งจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ What's Your Number ที่มีชื่อไทยว่าเธอจ๋ามีแฟนกี่คนละจ๊ะจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกขย้ำไส้เดือนพยองเดชกันในเช้าวันสดใสแอลลี่มักจะรีบตื่นขึ้นมาก่อนอิลิกแฟนหนุ่มของเธอเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำไปแต่งหน้าแล้วก็กลับมานอนต่อพอผู้ชายตื่นขึ้นมาก็จะได้ชมเธอว่าเธอสวยมากแม้กระทั่งตอนเพิ่งตื่นนอนในทุกๆวันและในเร็วๆนี้เดซี่น้องสาวของแอลลี่ก็จะแต่งงานเธอก็เลยชวนอิลิกไปด้วยแต่อิลิกก็ปฏิเสธแอลลี่ก็ได้บอกกับอิลิกไปตามตรงว่าเมื่อคืนเธอไม่ค่อยชอบท่าบุกอัดเป็ดน้อยจากด้านหลังของเขาเพราะเธอไม่เห็นหน้าเขาซึ่งมันก็ทำให้อิลิกไม่พอใจมากและบอกเลิกแอลลี่พร้อมกับเก็บกระทะกับยาสีฟันกลับบ้านด้วยในขณะนั้นเองโคลินหนุ่มสุดหล่อที่อยู่ห้องตรงข้ามกับแอลลี่ก็เดินแก้ผ้าเหลือแต่เพียงผ้าขนหนูปิดไส้เดือนไว้เขาเดินออกมาเอาหนังสือพิมพ์ที่หน้าห้องโดยไม่อายและทักทายแอลลี่งานดีมากหลังจากนั้นแอลลี่ก็ไปทำงานแต่โรเจอร์บอสของเธอนั้นก็เรียกเข้าไปคุยเรื่องการเลิกจ้างงานเพราะว่าคุณสมบัติทางด้านการตลาดของเธอยังไม่โดดเด่นแต่แอลลี่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายเพราะลึกๆแล้วเธอไม่ค่อยชอบงานนี้เท่าไหร่ในระหว่างนั่งรถไฟกลับบ้านแอลลี่ก็อ่านแมกกาซีนเล่มโปรดของเธอแล้วก็ไปเจอกับบทความหนึ่งที่เขียนไว้ว่าในชีวิตหนึ่งการที่ผู้หญิงมีแฟนถึงสิบคนแปลว่าเยอะมากแต่สำหรับแอลลี่นั้นมันน้อยมากเพราะเธอนั้นมีมาแล้วเกือบยี่สิบคนว่าแล้วแอลลี่ก็เริ่ม list รายชื่อผู้ชายที่เธอเคยคบในตอนเย็นแอลลี่ก็ไปปาร์ตี้ฉลองงานเลี้ยงก่อนแต่งงานของเดซี่แต่งานนี้พ่อของเธอไม่ได้มาด้วยเพราะว่าหลังจากพ่อกับแม่หย่ากันทั้งสองก็ไม่ถูกกันถ้ามีแม่ในงานก็ต้องไม่มีพ่อซึ่งในงานนี้โรเจอร์ก็มาด้วยเขาเข้ามาทักทายอดีตลูกน้องและก็ทำท่าทีเหมือนจะจีบแอลลี่ซึ่งแอลลี่ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเท่าไหร่เพราะโรเจอร์เพิ่งจะไล่เธอออกโรเจอร์ก็พูดตรงๆว่าที่ไล่เธอออกก็เพราะรู้ว่าเธอไม่ชอบการตลาดและอยากจะเปิดโอกาสให้เธอได้ทำอย่างอื่นบ้างแอลลี่เลยขอให้เขาเลี้ยงเครื่องดื่มเพื่อเป็นการปลอบใจจากนั้นแอลลี่ก็ไปนั่งร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วก็ชวนกันเล่นเกมโดยให้แต่ละคนเขียนจำนวนผู้ชายที่เคยขย่ำไส้เดือนลงในกระดาษแล้วก็ค่อยๆจับมันขึ้นมาแล้วทายว่าจำนวนแต่ละอันเป็นของใครซึ่งแต่ละคนก็ผ่านมาแล้วสี่คนแปดคน หก คนและ สิบสาม คนทำเอาแอลลี่รู้สึกแย่ที่ตัวเลขของเธอคือ สิบเก้า ซึ่งเพื่อนๆต่างพากันว้าวและยกให้เธอเป็น the best ของแก๊งด้วยความที่แอลลี่เครียดเธอก็ได้เอาหน้าแมกกาซีนให้เพื่อนๆอ่านซึ่งต่างคนก็ลงความเห็นว่าแอลลี่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นเธอจะต้องขึ้นคานอย่างแน่นอนและผู้ชายเบอร์ ยี่สิบ จะต้องเป็นคนที่เธอแต่งงานด้วยเท่านั้นว่าแล้วแอลลี่ก็ประกาศเป้าหมายของเธอให้คนในงานได้รู้ว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ซัมบลาฮากับใครจนกว่าจะได้แต่งงานแล้วจากนั้นแอลลี่ก็ปาร์ตี้อย่างหนักในเช้าวันต่อมาเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าเธอนอนอยู่ข้างๆโรเจอร์เธอรู้สึกแย่มากที่โรเจอร์เป็นคนที่ยี่สิบของเธอเธอจึงรีบโทรไปเล่าให้เดซี่ฟังและก่อนโรเจอร์จะไปเขาก็ได้ชวนแอลลี่ไปดินเนอร์เพื่อสานสัมพันธ์กันต่อและในทันใดนั้นโคลินก็ได้มาหลบสาวที่เขาเพิ่งจัดนัดกระชับมิตรด้วยที่ห้องของแอลลี่ด้วยความที่แอลลี่อยากปฏิเสธโรเจอร์แต่ก็ไม่กล้าพูดออกมาโคลินก็เลยช่วยด้วยการเตือนแอลลี่ว่าเย็นนี้มีนัดประชุมผู้เช่าอพาร์ตเมนต์ประจำปีโรเจอร์ก็เลยไม่ตื้อต่อและขอตัวไปทำงานพอโรเจอร์ไปแอลลี่ก็ต่อว่าโคลินที่เขาชอบจัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆไม่ซ้ำหน้าพอเสร็จภารกิจก็ต้องใช้มุกชิ่งแล้วหนีทุกครั้งเธอทนไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงด้วยกันโดนกระทำแบบนี้โคลินก็แซวเรื่องคลิปที่แอลลี่ประกาศตามหาหมายเลขยี่สิบเพราะเพื่อนๆของเธอได้อัดคลิปของเธอลง YouTube ทำเอาแอลลี่ถึงกับอายแทบแทรกแผ่นดินหนีแล้วเธอก็งงมากที่โคลินหาคลิปนั้นเจอซึ่งโคลินก็บอกว่าเขาสามารถรู้บัญชี YouTube ของเพื่อนบ้านในอพาร์ตเมนต์นี้ได้ทุกคนเพราะว่าพ่อเคยเป็นนักสืบเก่าเขาเลยติดนิสัยชอบสอดเรื่องคนอื่นพอสาวๆกลับไปโคลินก็หันไปขอบคุณแอลลี่ที่ให้ที่หลบภัยแต่ดูเหมือนว่าแอลลี่ไม่ค่อยอยากจะรับคำขอบคุณเท่าไหร่และในวันนี้แอลลี่ก็ต้องไปช่วยชิมเค้กที่จะใช้ในงานแต่งงานกับเดซี่เธอได้บังเอิญเจอกับโดนัลด์อดีตแฟนเก่าของเธอที่เมื่อก่อนเขาอ้วนจนดูไม่ได้แต่พอเจอครั้งนี้เขาหล่อขึ้นมากๆซึ่งแอลลี่ก็ต้องรู้สึกเสียดายอีกครั้งเพราะเขามากับคู่มั่นและนั่นทำให้เธอคิดได้ว่าในเมื่อหมายเลขยี่สิบคือโรเจอร์เขาไม่ใช่คนที่เธออยากจะแต่งงานด้วยและในเมื่อโดนัลด์ดูดีขึ้นก็ต้องมีแฟนเก่าหนึ่งในสิบแปดคนที่เหลือต้องดูดีขึ้นและสามารถที่จะเป็นสามีของเธอได้ว่าแล้วแอลลี่ก็เลยพยายามตามหาแฟนเก่าตามรายชื่อที่เธอเคย list เอาไว้แต่ดูเหมือนว่าแอลลี่ไม่เจอเบาะแสอะไรแม้แต่คนเดียวเธอจึงนึกขึ้นได้ว่าโคลินอาจจะช่วยเธอได้เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากเขาโดยเสนอจะยอมให้เขาหลบหน้าผู้หญิงในห้องของเธอเพื่อเป็นการตอบแทนซึ่งโคลินก็ตอบตกลงแอลลี่ได้เอารายละเอียดของแฟนเก่าแต่ละคนให้โคลินมากที่สุดเท่าที่เธอจะหาได้ จากนั้นแอลลี่ก็ไปร้านชุดแต่งงานเพื่อช่วยน้องสาวของเธอเลือกชุดทางด้านโคลินก็หาเดฟเฮนสันที่เป็นนักมายากลเจออย่างรวดเร็วพร้อมกับส่งที่ทำงานของเขาให้แอลลี่พอแอลลี่ไปเจอเธอก็เลือกที่จะไม่สานต่อเพราะว่าเดฟยังทำงานอยู่ร้านเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแถมตอนที่เธอไปเจอเขาเขาก็กำลังเล่นมายากลจีบสาวอยู่โคลินก็พยายามปลอบใจแอลลี่ด้วยการเสนอตัวยอมดื้อดื้อดื้อดึมกับเธอแทนแต่แอลลี่ก็ปฏิเสธโคลินและลั่นวาจาไว้ว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาดเรียกได้ว่าเธอขีดเส้นแบ่งความสัมพันธ์ของเธอกับโคลินอย่างชัดเจนในวันต่อมาแอลลี่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเจอโคลินเพราะว่าเขาเข้ามานอนหลบสาวๆอีกเช่นเคยและแอลลี่ก็ไปดูความคืบหน้าของการสืบของโคลินที่ห้องของเขาซึ่งโคลินก็วาดแผนผังไว้อย่างจริงจังราวกับว่าเขากำลังสืบหาตัวคนร้ายแล้วทั้งสองก็ช่วยกันวางแผนหาข้อมูลทั้งคืนต่อมาแอลลี่ได้ไปเจอกับไซมอนซึ่งเขากำลังจะหย่ากับภรรยาแล้วทั้งสองก็ได้พูดคุยทักทายกันจากนั้นเธอจึงขอแยกกับโคลินไปดื่มเบียร์กับไซมอนด้วยกันสองต่อสองแต่การเดทก็เป็นไปได้ไม่ดีนักไซมอนก็เลยไม่ได้ไปต่อโคลินก็เลยพาแอลลี่ไปปาร์ตี้บนดาดฟ้าเพื่อเป็นการปลอบใจและก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนโคลินก็ได้กอดให้กำลังใจพร้อมกับจับที่ก้นของเธอเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเป็นนัยๆว่าคืนนี้เขาพร้อมที่จะบุกอัดเป็ดน้อยของแอลลี่ถ้าเธอต้องการแต่แอลลี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เด็ดขาดวันต่อมาเดซี่ก็แวะมาหาพี่สาวที่อพาร์ตเมนต์เธอได้เจอกับโคลินนั่งเล่นกีตาร์ใส่บ็อกเซอร์เพียงตัวเดียวแอลลี่ก็ได้อวดชุดสูทกางเกงของเธอกับทั้งสองเพราะว่าเธอจะใส่ชุดนี้ไปเจอกับทอมแฟนเก่าที่ตอนนี้กำลังเป็นนักการเมืองดาวรุ่งโคลินก็บอกว่าสาวคนที่เขาจัดนัดกระชับมิตรด้วยเมื่อคืนยังไม่ตื่นแอลลี่ก็แนะนำว่าทางที่ดีโคลินควรจะไปจัดนัดกระชับมิตรกันที่ห้องของผู้หญิงจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องคอยหลบแบบนี้ซึ่งโคลินก็ให้เหตุผลว่าเขาเคยทำแบบนั้นอยู่ครั้งหนึ่งและก็บังเอิญไปเจอรูปผู้หญิงที่เขาดื้อดื้อดื้อดึมด้วยในวัยเด็กที่ใส่ชุดสีฟ้าน่ารักอยู่ที่หัวเตียงพอเขาทิ้งเธอรูปเด็กคนนั้นก็ยังติดตาเขาพูดง่ายๆว่าเขาไม่อยากจะรับรู้ภูมิหลังของผู้หญิงที่เขาจะจัดนัดกระชับมิตรด้วยเพราะมันจะได้จบกันง่ายๆโดยไม่รู้สึกผิดอะไรหลังจากนั้นแอลลี่ก็ไปสัมภาษณ์งานก่อนที่จะไปเจอกับทอมซึ่งโคลินก็อยากจะแกล้งแอลลี่เขาเลยถ่ายรูปที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ในอ่างห้องนอนของเธอส่งมาให้เธอดูเพื่อยั่วยวนแต่แอลลี่ก็ไม่ได้สนใจและมุ่งหน้าไปหาทอมพอทอมเจอแอลลี่เขาก็ดีใจมากๆแถมทอมยังชวนเธอไปงานเลี้ยงที่มีนักการเมืองมีชื่อเสียงมากมายมาร่วมงานนอกจากนี้เขายังจองโรงแรมสุดหรูพร้อมกับมีชุดราตรีสีแดงมาส่งให้เธอถึงห้องแอลลี่ก็มีความสุข มากๆเธอก็รีบโทรไปเมาส์ให้โคลินฟังแล้วงานเลี้ยงก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่านักการเมืองใหญ่ๆต่างพากันพูดคุยกับทอมและแอลลี่อย่างสนุกสนานซึ่งทอมก็อยากจะขอเธอแต่งงานแต่การแต่งงานก็เป็นเพียงหน้ากากบังหน้าเพื่อสร้างภาพการเป็นนักการเมืองที่สมบูรณ์แบบของทอมเท่านั้นทอมสัญญาจะให้ทุกอย่างที่แอลลี่ต้องการยกเว้นเรื่องการดื้อดื้อดื้อดึมเพราะว่าเขาเป็นเกย์และนั่นก็ทำให้แอลลี่ปฏิเสธเขาเธอกลับมาบ้านด้วยความเศร้าและผิดหวังแต่โคลินก็ปลอบใจเธอด้วยการเอาตุ๊กตารูปปั้นที่เป็นงานฝีมือของเธอมาติดไฟจัดแสดงอย่างสวยงามซึ่งแอลลี่ก็รู้สึกประทับใจมากๆถึงแม้เธอจะชอบงานปั้นตุ๊กตาประหลาดๆแต่เธอก็ไม่คิดว่าจะมีใครชอบมันเหมือนกับโคลินจากนั้นทั้งสองก็ปาร์ตี้เบียร์และพิซซ่ากันแล้วโคลินก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงบิ้วอารมณ์ให้แอลลี่เต้นเพื่อปลดปล่อยความเศร้าแล้วโคลินก็พาเธอไปเล่นบาสทั้งสองเล่นเกมชูตบาสโดยใครแพ้ต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นแล้วในทันใดนั้นยามก็เข้ามาตรวจพอดีแต่ทั้งสองก็หนีออกมาได้ทันจากนั้นทั้งสองก็กลับมาที่ห้องแล้วโคลินก็ขอให้แอลลี่คืนเสื้อของเขาตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีเสื้อจะใส่แล้วเพราะสาวๆที่มาที่ห้องของเขาต่างก็พากันเอากลับคนละตัวว่าแล้วโคลินก็ค่อยๆปลดกระดุมแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างเร่าร้อนแต่แอลลี่ก็มีสติคิดได้ว่าเธอไม่สามารถมีคนที่ยี่สิบเอ็ดได้ก็เลยปฏิเสธโคลินโถแอลลี่งานดีนะนั่นซึ่งโคลินก็เข้าใจและขอนอนกอดจูบเธอแบบนั้นก็พอพอถึงตอนเช้าแอลลี่ก็ไปช่วยน้องสาวเตรียมงานแต่งทั้งวันแล้วก็กลับมาทำงานปั้นการ์ตูนของเธอต่อและในทันใดนั้นก็มีข้อความของเจคอดัมส่งมาที่มือถือของโคลินทวงถามว่าได้เอาเบอร์ของเขาให้แอลลี่หรือยังใช่แล้วเจคเป็นชายหนุ่มที่ perfect ที่สุดในบรรดาแฟนเก่าของแอลลี่แต่โคลินหลงรักแอลลี่เลยไม่ยอมบอกเธอว่าเขาติดต่อเจคได้แล้วพอแอลลี่รู้เรื่องเธอก็โกรธมากต่อว่าโคลินพร้อมกับไล่เขาออกจากห้องซึ่งโคลินก็เสียใจมากเขาพยายามขอโทษเธอแต่แอลลี่ก็ไม่ฟังหลังจากนั้นแอลลี่ก็โทรไปหาเจคและฝากข้อความทิ้งไว้ไม่นานเจคก็ติดต่อกลับมาและขอนัดเดทกับเธอแอลลี่แต่งตัวสวยเต็มที่เพื่องานนี้โดยเฉพาะและการเดทก็เป็นไปได้ด้วยดีและเจคก็อยากจะดูงานปั้นของแอลลี่ก็เลยพากันมาต่อที่อพาร์ตเมนต์แล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนวันต่อมาเดซี่ก็ชวนแอลลี่ไปหาแม่เพื่อที่จะบอกว่าพ่อจะมางานแต่งพร้อมกับภรรยาใหม่แต่พอไปถึงแม่ก็ต่อว่าแอลลี่ที่ไม่ยอมบอกว่ากำลังคบกับเจคอดัมปล่อยให้เธอรู้เรื่องจากข่าวของหนังสือพิมพ์ซึ่งแม่ก็ปลื้มใจ มากๆถึงกับขุดรูปคู่ของทั้งสองที่ถ่ายกันในตอนเด็กเอามาใส่กรอบอย่างดีแม่ก็กำชับว่าแอลลี่ต้องพาเจคมางานแต่งของเดซี่และเธอก็โอเคมากถ้าพ่อจะมางานแต่งนี้กับภรรยาใหม่ตราบใดที่มีเจคอยู่ในงานจากนั้นแอลลี่กับเจคก็ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นแอลลี่มีความสุขมากๆทางด้านของโคลินเขาก็ได้แต่เศร้าแต่ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แอลลี่เลือกและในวันนี้ทั้งสองก็บังเอิญเจอกันที่หน้าห้องแอลลี่ก็แซวโคลินว่าจะไปไหนแต่งตัวใส่สูทซะหล่อเลยโคลินก็ตอบปัดๆไปว่าจะไปเล่นดนตรีที่งานแต่งแล้วแอลลี่ก็เตือนเขาด้วยความเป็นห่วงว่าอย่าดื่มเยอะในเวลาต่อมางานแต่งงานของเดซี่ก็เริ่มขึ้นหลังจากพิธีแต่งงานเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็ฉลองกันแม่ของแอลลี่ก็เกาะติดเจคว่าที่ลูกเขยไม่ห่างเพราะว่าเธอปลื้มมากๆแล้วแอลลี่ก็ได้เต้นรำกับพ่อพ่อก็บอกว่าเขาหมดห่วงเรื่องเดซี่เหลือแต่แอลลี่และเขาก็อยากจะให้เธอเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ใช่ว่าเพราะแม่ต้องการเหมือนพ่อจะพูดเป็นในๆเพราะเขารู้ว่าแม่นั้นเป็นคนชอบบงการจากนั้นเจคก็ได้มาขอเต้นรำกับแอลลี่ต่อแล้วเจคก็ได้เอ่ยชวนแอลลี่ไปทำงานกับเขาที่ปารีสแต่แอลลี่ไม่ทันให้คำตอบเพราะบาทหลวงได้เรียกให้เธอไปอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวพออวยพรเสร็จแอลลี่ก็ได้ขอคุยส่วนตัวกับเจคเธอได้ปฏิเสธที่จะไปปารีสกับเขาเพราะเธอมีบางอย่างที่อยากจะทำต่อที่นี่และเธอก็ได้รักคนหนึ่งที่รับในตัวเธอได้และก็บอกเลิกเจคเจครู้สึกเสียใจมากแล้วก็เดินออกจากงานทันทีด้วยความโมโหซึ่งแม่ของแอลลี่ก็ถึงกับงงที่จู่ๆเจคเดินออกจากงานไปแอลลี่ก็ได้ขอ list รายชื่องานแต่งงานในวันนี้มาดูเพราะเธอจะไปตามหาโคลินเพื่อไปง้อขอคืนดีกับเขาแล้วเธอก็ไล่หาไปเรื่อยๆซึ่งกว่าจะเจอเธอก็ไปป่วนงานแต่งอยู่หลายงานสุดท้ายแอลลี่ก็เจอโคลินที่ตอนนี้กำลังเล่นดนตรีอยู่แอลลี่ก็ขึ้นไปร่วมแจมด้วยแล้วก็ประกาศขอพักการร้องเพลงสักพักก่อนที่เธอจะลากโคลินไปคุยกันหลังเวทีแอลลี่สารภาพว่าเธอรักเขามากๆและยอมที่จะให้โคลินเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดของเธอโคลินก็สารภาพรักกับแอลลี่เช่นกันและสัญญาว่าจะเลิกจัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆไม่ซ้ำหน้าและยอมให้แอลลี่เป็นคนที่สามร้อยกว่าของเขาซึ่งแอลลี่ก็หัวเราะและก็ขอให้เขาอย่าบอกตัวเลขจริงๆกับเธอแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดุดดื่มในวันต่อมาขณะที่ทั้งสองจูจีกันอยู่บนโซฟาโรเจอร์ก็โทรมาบอกว่าเขาจำเรื่องคืนนั้นได้แล้วว่าเขากับแอลลี่ไม่ได้ดื้อดื้อดื้อดื่มกันแอลลี่เพียงใช้มือกับไส้เดือนของเขาพร้อมกับเต้นแก้ผ้าให้เขาดูเท่านั้นพอแอลลี่กับโคลินได้ยินเช่นนั้นก็เฮลั่นใช่แล้วโคลินคือคนที่ยี่สิบของเธอแล้วทั้งสองก็กอดกันด้วยความดีใจแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ